ครูสาวแม้นเจ้าฟังอยู่ โปรดรู้ถึงความในใจ ฟังเสียงครวญจากครูเฉลิมชัยก้องมาจากใจ ที่ยังเฝ้าคอย
หลังจากที่เราได้สคริปต์ของคุณครูนรินทร์ อนงค์ชัยที่ผมให้ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ดาวน์โหลดลงแล้วก็ไปก๊อปเอาส่วนของสคริปต์ หรือโค้ดของคุณครูนรินทร์ อนงค์ชัยนะครับ ก๊อปปี้ให้หมดนะครับ แล้วเราไปที่งานของเรานะครับ แล้วเรามาที่งานของเราซึ่งมีอยู่2งานด้วยกัน คืองานที่เป็นข้อสอบกับงานที่เป็นเกียรติบัตรนะครับ เอาเป็นว่าเรามาที่ Google Form หรืองานที่เป็นแบบทดสอบ ในส่วนบน ของแบบทดสอบนะครับด้านบนตรงนี้นะฮะ3จุดบนนี้นะครับ ไม่ใช่3จุดตรงนี้นะครับ3จุดบนนี้ให้คุณครูคลิก แล้วก็เลื่อนมาที่ โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ ซึ่ง ให้คุณครู Copy ลบสคริปต์เก่าให้หมดนะครับ แล้วก็ไปเอาสคริปต์ที่คุณครูโหลดเอาไว้นะครับมาวาง ผมเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ชื่อสคริปต์ที่คุณครูดาวน์โหลดมานะครับก็คือสคริปต์ _ ครูนรินทร์ certificate นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับจัดการ Copy ให้หมดนะครับคลุมดำตั้งแต่บรรทัดแรกนะครับจนถึงบรรทัดสุดท้าย ต้องก๊อปให้หมดนะครับอย่าพลาดเป็นอันขาดนะครับ เสร็จแล้วมาที่ ตรงนี้นะครับ Ctrl V นะครับ Ctrl V นะครับส่วนที่คุณครูจะต้องแก้ไขอันดับแรกเลยนะครับก็คือข้อที่1เนี่ยอยู่ประมาณบรรทัดที่22ถึง24นะครับแต่ละเครื่องอาจจะต่างออกไปนะครับ ให้จัดการลบ ตรงนี้นะฮะ คงเหลือ ขีดบนไว้นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะคล้ายๆฟันหนูฮะ คงไว้นะครับส่วนตรงนี้ลบ ออกนะครับตรงนี้ลบออก แล้วเราไปที่เกียรติบัตรนะฮะ ไปที่เกียรติบัตรที่เราสร้างไว้ ไปก๊อปเอาลิงก์ด้านบนนะครับก๊อปส่วนไหนนะครับก๊อปตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ หลัง d slash นะครับ มาจนถึงก่อน edit นะฮะ edit หรือ edit นี่แหละนะ ก๊อปหลัง d slash นะครับหลัง d slash slash นี่ไม่ต้องเอามานะฮะแล้วก็ก่อน edit นะครับตรง slash edit นี่ก็ไม่ต้องเอามานะครับเอาเฉพาะส่วน ที่อยู่ระหว่าง d slash กับ slash edit นะครับ ก็ copy นะฮะ คุมดำนะฮะ คัดลอกนะครับแล้วก็มาที่ โค้ดเรานะฮะ ตรง cursor ที่เราลบออกนะฮะเราก็ Ctrl V นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะ อันนี้ก็คือข้อที่1นะครับข้อที่1ตรงนี้เราเอา เขาเรียกว่า template ID นะครับมาไว้แล้วนะครับเป็น template ID จาก Google Slide หรือเกียรติบัตรนะครับก็คือส่วนนี้ อย่าลืมนะครับคงฟันหนูข้างบนเอาไว้นะครับ จากนั้นมาที่ข้อ2นะครับตรงนี้เป็นการระบุคะแนนผ่านนะครับอาจจะ แก้เป็น 70 60 หรือ 50 100% ก็สุดแล้วแต่นะครับ และมาดูที่ข้อ3นะครับ ข้อความตรงนี้จะไปปรากฏที่อีเมลของ คุณครูที่ทำข้อสอบผ่านนะฮะ ก็เปลี่ยนจากชื่อสน.เหลิมนะครับเป็นชื่อของคุณครูนะครับข้อความอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายที่จะต้องแก้ก็คือเนื้อหาในอีเมลนะครับข้อ4 เนื้อหาตรงนี้นะครับคุณครูแก้ไขได้นะครับจะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับเอาชื่อผมออกไปนะครับพิมพ์ชื่อคุณครูเข้ามาแทนนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความของคุณครูแทนนะครับ ทุกข้อความที่แก้นะครับต้องคงฟันหนูไว้เสมอนะครับ ฟันหนูต้องคงไว้นะฮะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ เสร็จแล้วจัดการเซฟ ปุ่มเซฟนะครับ เซฟเรียบร้อยแล้วนะครับมาที่ รูปนาฬิกาตรงนี้เขาเรียกว่า ปุ่ม trigger นะฮะเราก็คลิกที่ trigger หลังจากที่เราเซฟแล้วนะครับ จากนั้นนะครับมาที่เพิ่ม trigger นะครับอยู่ด้านล่างขวา คลิกปุ่มนี้นะครับ แล้ว เลื่อนมาที่เลือกประเภทเหตุการณ์นะครับที่อื่นไม่ต้องไปดูนะครับมาที่ ประเภทเหตุการณ์นะครับแล้วก็มาคลิกตรงนี้ สามเหลี่ยมชี้ลงนะครับเลือกเมื่อส่งฟอร์มนะครับ ก็จะได้แบบนี้ แก้ไขเฉพาะส่วนนี้เท่านั้นนะครับเมื่อส่งฟอร์มจากนั้นก็มาคลิกที่บันทึก แล้วมาที่อีเมลของเรานะครับก็จะปรากฏอีเมลนะครับ คลิกที่อีเมลเลยนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ขั้นสูง มาคลิกที่ขั้นสูงนะครับ แล้วเลื่อนมาที่ บรรทัดนี้นะครับ ไปที่แบบทดสอบนะครับชื่อแบบทดสอบของคุณครูอาจจะไม่เหมือนผมนะครับ ผมเป็นแบบทดสอบการใช้ซูมเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะมีคำว่าวงเล็บไม่ปลอดภัยเนี่ยนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับ ให้จัดการคลิกที่นี่เลยนะครับ เป็นลิงก์นะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมี หน้าต่างแบบนี้นะครับให้มาคลิกที่อนุญาต ครับคลิกที่อนุญาตนะครับ จากนั้นเรา ต้องรอนะครับเพื่อให้มันแสดง trigger นะฮะแบบนี้ขึ้นมานะครับบรรทัดนี้ ครับ แสดง trigger แบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการ แก้ไขสคริปต์และการ ทำ trigger นะครับ ตอนนี้นะให้กลับไปที่ หน้าที่เราทำงานนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 2 งานด้วยกันนะครับ ก็คือ งานที่เป็นแบบทดสอบกับงานที่เป็นเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ เราจะลองทดสอบดูนะครับว่าข้อสอบเรานั้นจะถูกส่งไปที่อีเมลจริงหรือไม่นะครับ ก็ไป คลิกที่แบบทดสอบแล้วก็ไปคลิกที่ลูกกระตานะครับ ก็มาที่แบบทดสอบจริงๆแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องกรอกอีเมลนะครับ กรอกอีเมล แล้วก็ชื่อ นายเฉลิมชัยนะครับ ต้องมีคำนำหน้านามนะครับ เพราะข้อมูลตรงนี้นะครับจะต้องไปปรากฏที่เกียรติบัตรนะครับ มีคำนำหน้านามก็คือนายนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุล ตำแหน่ง ศึกษานิเทศนะฮะ กลุ่มหรือชื่อโรงเรียนตัวนี้นะครับ ก็บอกกลุ่ม นิเทศ ติดตาม ชื่อยาวนะฮะ และ ประเมินผลฮะก็ใส่ไปยันน้อย สุรินทร์เขต3คลิกถัดไปนะครับ กรณีที่เราทำแบบสำรวจหรือแบบ ทดสอบแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ จะต้องคลิกถัดไป นะครับ เพื่อมาทำแบบทดสอบเป็นส่วนที่2นะครับ ก็ ต้องได้ 80% นะครับ เพราะเราตั้งค่าที่สคริปต์ไว้ที่ 80% นะครับ แล้วก็คลิกส่งนะครับ เป็นอันว่า เราทำข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เกียรติบัตรออนไลน์นั้นจะไปปรากฏที่อีเมลจริงหรือไม่นะครับ เป็นอีเมลที่กรอกในช่วงที่เราทำข้อสอบนะครับ มีลุ้นนะครับ มีลุ้น นี่คือ Gmail นะฮะ ได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะปรากฏเป็นไฟล์ PDF เกียรติบัตรนะครับผ่านการอบรมนะครับแล้วก็จะมีบอกว่าสน.เหลิมขอแสดงความยินดีนะครับถ้าคุณครูแก้ไขข้อความในสคริปต์นะครับเป็นชื่อคุณครูนะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากสน.เหลิมนะครับเป็นชื่อคุณครูนะครับ เราคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับข้อความนี้ก็จะปรากฏด้วยนะครับ ยินดีด้วยครับคุณสอบผ่านการอบรมหากท่านมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่อะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นข้อความที่อยู่ในสคริปต์ที่ผมให้ คุณครูแก้ใน ข้อที่ 4จำได้ไหมครับจากนั้นก็จะมีเกียรติบัตรนะครับเป็นไฟล์ PDF แนบมานะครับ นี่ก็คือเกียรติบัตรนะครับหน้าตาเกียรติบัตรที่คุณครูจะดาวน์โหลดนะครับไปใช้มีเลขไทยนะครับ มีคะแนน ครับ จะสังเกตนะครับสคริปต์ของคุณครูนรินทร์จะแก้ไขเป็นเลขไทยนะครับสวยงามถูกต้องตามระเบียบ นะครับคะแนนก็บอกเป็นเลขไทยนะครับเลขไทยหมดเลยนะครับ แม้แต่ เลขที่ ID ตรงนี้นะครับเลขที่ของเกียรติบัตรก็เป็นเลขไทยนะครับ นี่ก็คือการใช้สคริปต์ของคุณครูนรินทร์ในการออกเกียรติบัตรร่วมกับการทำข้อสอบออนไลน์บน Google Form นะครับก็จะเชื่อมไปที่ Google Slide คือเกียรติบัตรนะครับแล้วก็เชื่อมไปที่อีเมลของคุณครูนะครับ โดยใช้สคริปต์ของคุณครูนรินทร์อนงค์ชัยนะครับ จริงๆแล้วนะครับในส่วนของ Google Form ก็มีส่วนเสริมหรือ Add-on ที่ช่วยในการออกเกียรติบัตรได้เช่นกันนะครับที่เราเรียกว่า Certify M นะครับ Certify M อันนี้เราไม่พูดถึงนะครับเพราะว่ามันออกเป็นเลขอาหรับิก ก็ ใช้แบบของคุณครูนรินทร์นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับมีโค้ดของคุณครูนรินทร์นะครับเอามาใส่ ในโปรแกรมแก้ไขสคริปต์และก็มีลิงก์ ให้ท่านทำแบบทดสอบเพื่อรับเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ